สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ พาพี่น้องมาชมพระนางพญานะครับซึ่งถือว่าเป็นองค์ที่สวยงามมากๆอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้จะเป็นสีผ่าน สีผ่านก็คือสองสีพี่น้องครับนี่ครับสองสีในองค์เดียวนะฮะ ฝั่งเนี้ยตั้งแต่โทนนี้ขึ้นไปก็จะเป็นสีแบบอมแดง ฝั่งนี้ก็จะอมเหลืองเห็นไหมครับ อมเหลืองอมเทา นะฮะเกิดจากความร้อนนะครับที่เผาพระนางพญานั้นมันไม่เท่ากัน นะครับจึงทำให้เกิดเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับ พิมพ์ทรงนั้นถือว่างดงามมากองค์นี้นะครับสวยจริงๆนะครับเนื้อหานั้นโอ้โห หดเหี่ยวนะครับสวยงามมากๆครับไม่ว่าจะเป็นด้าน ข้างนะครับรอยตอกตัดนะครับก็ถือว่างดงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ ด้านหลังนั้น เนื้อค่อนข้างละเอียดนะครับแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังคงความเป็น ผิวมะกรูดนะครับตะปุ่มตะป่ำอยู่มีลายนิ้วมือโบราณมีขอบปิ้นเห็นไหมครับขอบปิ้นเล็กน้อย นี่ฮะ สวยงามด้านข้างด้านนี้ก็สวยงาม ข้างพระนางพญาทุกข้างนี่จะต้องมีรอยปาดแบบนี้แหละครับ และรอยปาดเนี่ย ก็ต้องมีร่องคูดของเม็ดมวลสารซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญมากๆเห็นไหมครับพี่น้องครับนี่ฮะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาลงกล้องดูนะฮะจะลงมุมไหนก็มีความสวยเป็นเอกลักษณ์เห็นไหมครับนี่ฮะดูเนื้อ แค่แว่นเดียวกล้องเดียวนี่ก็ก็แทบจะวางไม่ลงแล้วสำหรับคนที่ชอบ สำหรับคนที่ศรัทธานะครับสำหรับคนที่ศึกษาจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหเห็นไหมครับ เนื้อพระองค์นี้ถือว่าสวยที่สุดเลย นะครับ มีความละเอียดลงตัวสวยงามมากนะฮะงดงามจริงๆนี่ครับ นี่ นี่เห็นไหมครับงดงามมากๆนะครับ แค่แว่นเดียวนี่ก็โอ้โหไม่ว่าจะลงมุมไหนนะครับ สวยงามไปหมดเลย ดูคลาสสิกสวยงามเห็นไหมครับสีผ่าน ออกเป็นเขียวอมเหลืองนะครับในโซนล่างนี้ เห็นไหมฮะ หรือว่าจะเป็นข้างๆนะครับก็งดงามเหลือเกินครับ นี่ครับ สวยงามมากรอยครูดเม็ดมวลสาร นี่ครับ เอกลักษณ์สำคัญ นะครับ นี่ครับ เกตบิดนะฮะโอ้โหผิวพรรณสวยไหมครับสวยมาก นี่ครับใบหน้าเส้นคอ นะครับ ลักษณะหน้าอกนะครับ รอยหดเหี่ยวนะครับตามซอกต่างๆนั้นถือว่าโอ้โห สวยงามเหลือเกินพี่น้ององค์นี้นี่สวยขั้นเทพเลยนะส่วนตัวชอบมากนะครับเห็นไหมครับ สวยงามขั้นเทพจริงๆครับมุมไหนแล้วครับที่ไม่สวยไม่มีเลยเห็นไหมครับ มุมมองงดงามทุกมิติเลย